พี่น้องครับ อันนี้สวนผักของคุณย่านะครับ อยู่บ้านห้วยทราย อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่นครับ คุณย่าชอบปลูกผักนะครับ แล้วก็ปลูกดอกไม้ใส่กันพร้อม อันนี้พากันมาเก็บเอามื้อวานนี่ ผักสลัดงามๆ พุ้นน่ะ ข้างบักถั่วเพิ่น นี่ อันนี้ปลอดสารพิษนะครับ ย่าบ่ใส่อันปุ๋ย เอ๊ะ บ่ใส่หยังเกาะ บ่ฉีดยา คุณย่านะครับ ปลูกฮอดดอกไม้นำ ผักบุ้ง ให้ดอกอิหยังฮะ นี่ มาเฮ็ดดีดี เทิงดอกไม้เทิงผัก นี่นะครับ มาหลิ้นนำลาวซื่อๆ มาหลิ้นสวนผักคุณย่า <laughs> บักแตงก็เก็บไปมื้อวาน บักแตงน้อย เบิดแล้ว บักแตงน้อยแซ่บๆ นี่ครับ